พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาแล้วก็มนุษย์ต่างดาวทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมข้าวและตีนะครับไอ้นี่เป็นอันนี้คือตีนะเพื่อนผมนะครับเอ้ยกระโดดสูงนะครับแบบนี้ วันนี้นะครับจะมาเล่นแบบที่ชื่อว่าอะไรตี Fall of Hall นะครับน่าจะใช่นะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับไอตีมันบอกว่าให้ผมเล่นนะครับก็ลองมาเล่นกับ ไอตีดูนะครับเป็นน้องผมที่อุดรนะครับก็นานๆทีมาจะมานะครับแบบนี้น่าจะให้เรากระโดดลงไปนะครับและห้ามโดนไอพวกนี้นะครับ ลงไปเลยครับก็ลองเล่นดูนะครับไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่านะ
พี่ข้าวพี่ข้าวอยู่ไหนหนูลงมาแล้ว
เล่นง่ายว่ะ เล่นง่ายมากเลยว้าว
ง่ายจัดประหลัดบอก
ง่ายจัดมาก ง่ายจัดครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมตาย
เอาผมตายแล้วครับเอา
พี่ข้าวช่วยด้วยหนูก็ตาย
เฮือ โอ้โห
พี่ข้าว
โดดต่อนะครับโอ้โหตีโดดลงมาเลย
เดี๋ยวหนูลงไปตามนะ
นี่นะครับแบบนี้ก็เล่นง่ายมากนะครับก็แค่กระโดด แล้วก็เล็งนะครับ โอ้เขาเปลี่ยนด่านใหม่ละด่านที่ง่ายกว่าเดิม
ใช่ด่านที่ง่ายกว่าเดิม
อีพิก
ข้างล่างจะยากมาก อันนี้พูดจริง
ถ้าลงลึกไปเรื่อยๆก็จะยากนะครับ
แขนขาดไปข้างหนึ่งแล้วช่วยด้วยนั่นไงมันยากที่สุดตรงนี้
อะเฮือตี พี่ตายครับท่านผู้ชม
ผมยังไม่ตายนะครับท่านผู้ชม
ผมก็ลองลงไปใหม่ดูนะครับดูสิว่าผมจะตายคอขาดบาดตายขนาดนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะ
ผมตายแล้วครับท่านผู้ชม
โอเคครับผมลงริมๆดีกว่า
ตอนนี้ผมรอพี่ผมอยู่ข้างบ
โอ้โหเรียบร้อยครับอ้าว
น พี่ข้าวเรามาลงด้วยกันดีกว่า
ไปอ้าว
อ้าวรอด้วย
พี่ลงผมลงก่อนตีนะครับเมื่อกี้ตีมันโวยวายเลย <laughs> โอ้ว่าดูนะฮะว่าจะผ่านหรือเปล่าตรงนี้ยังไม่เคยผ่านเลย
ตรงนี้ผมผ่านข้างนึงแล้วนะครับ
ไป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 โกโกโก ไปใกล้กว่านี้
ผมผ่านแล้วนะครับ
ตอนนี้ครับลงมาสีน้ำเงินแล้วครับโอ้โห ยากจริงๆ ไม่ค่ะ
ยังไม่ตายนะครับผมยังไม่ตายนะครับ
ไม่นะเมื่อกี้ผมลงมาชั้นสีน้ำเงินแล้วท่านผู้ชม เมื่อไหร่จะสู่ลงสู่พื้นนะครับเนี่ย เมื่อไหร่จะลงสู่พื้นนะครับเนี่ยงงมากเลยครับ
ผมตายครับช่วยด้วย
<coughs> โง่เสียงแหบ เสียงแหบมากครับ
ผมขอฝากให้พี่ผมไปกินน้ำมะนาวด้วย
ใช่ครับตีมาบอกว่าให้ผมไปกินน้ำมะนาวนะครับเพราะเสียงแหบ เอ้า พี่เฉียวนิดเดียวโอ้โห
จังหวะนี้ผมลงมาใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม
มา
หน้าทั้งหลาย
รอวันที่ตีตายก่อนนะฮะ
ผมลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหน้าทั้งหลาย
โอเคครับผมก็ลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชมตีมันลงมาแล้วครับมันเลยผมแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม
<laughs> ท่านผู้ชม มาแล้วครับเอ้าผมตาย ทุกคนท่านผู้ชมหน้าทั้งหลายนะครับ
ว่ายว่ายว่ายท่านผู้ชมจะผ่านไหม
อย่าพูดดังก็ได้เดี๋ยวแม่ด่า
ไอ ว่าโดดใหม่นะครับโดดใหม่โดดใหม่
อ้าวผมรออ้าวเมื่อกี
ผม้โดดใหม่นะครับโดดใหม่
หาย อ้าว พี่ข้าวหนูยังไม่ลงเลย
โดดใหม่นะครับจะรอดหรือไม่นะครับ
อย่าเพิ่งลงนะรอก่อนนะ พี่อย่าเพิ่งลงนะ
แล้วผมก็ไม่รอดเหมือนเดิม
พี่รอหนูนะ
ครับ ตอนนี้ผมรอตีก่อนนะโอเค
หนูอยู่นี่หนูอยู่นี่
มาโดดพร้อมกันเลยตีเอ้า
อ้าวลงก่อนแล้ว
ไอ้ตีมันโดดก่อนนะครับโอ้โหอะไรดิ ตีโดดก่อนนะครับ ตีบอกให้พูดเบาๆหน่อยนะครับตีพูดแบบ
ผมตายครับ
เพราะว่าคลิปผมมันเบานะครับผมก็เลยต้องพูดดังๆนะตีเข้าใจพี่ด้วยนะ
เข้าใจเข้าใจ
โอเคครับ ผม
Game over game over game over game over
อยากเกมดี please โอเคท่านผู้ชม
คนผมจะตายอีกนิดเดียว
ท่านผู้ชม
ผมตายนะครับ
อุ๊บเกือบครับท่านผู้ชมโอ้โหตรงนี้
ผมชน
โอ้โหมันเล่นยากมากท่านผู้ชมแต่ละด่าน มาตอนนี้ครับตีก็ คือมันเล่นยากมากเว้ยท่านผู้ชมแต่ละด่านอะ
หัวผมหมุนเป็น กระดาษและ
โอ้ท่านผู้ชมอีกไม่กี่อีกประมาณ1 นาทีกว่านะครับ ก็ จะไอ้นี่นะฮะ
ก็จะเปลี่ยนแบบใหม่แล้วนะครับ
ใช่เปลี่ยนแบบใหม่นะครับพี่ก็จะเล่นดิ่งเป็นแนวตรงนะครับเพราะว่าขี้เกียจ
ผมก็จะตายแล้วนะครับ ผมก็ตายไปเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับโอ้ ว้าพี่ ผมตายครับผู้ชมไม่นะ พี่สามารถกด QO ได้ด้วยโอ้แต่ว่าไม่เอาดีกว่า
ผมตายอีกแล้วครับ
มาตีโดดพร้อมกันมา เดี๋ยวค่ะ3 2 1ปุ๊บโดดเลยนะครับ ตีก็โดดลงไปแล้วนะครับก็โดดตามนะครับตี
ผมตายอยู่ดีผมก็
อ้าว
game over ครับ
อ๋อเพราะว่า
อ๋อเปลี่ยน map ครับเปลี่ยน map
เปลี่ยนแมปครับโอ้
ผมกระโดดลงมาก่อนแล้ว
เปลี่ยนแมปนะครับก็
โอ้จังหวะนี้ผมผ่านแน่ๆ
easy ครับ easy
easy over ครับอ้าวผมตายครับ ยังไม่มีใครผ่านไปข้างล่างได้เลยนะครับ
เอ้า จู่ๆผมก็ตายนะผู้ชมมันคืออะไรนี่ มันคืออะไรท่านผู้ชมจู่ๆผมก็ตายเว้ยเมื่อกี้
ผมไม่ตายแล้วนะครับผมรอดแล้ว
ผมรอดจากไอ้สมรภูมิด่านมาได้แบบ easy เลยท่านผู้ชม ดูดิ
ผมใกล้จะผ่านแล้วนะครับทุกคน
โอ้โหผมตายอ่ะท่านผู้ชมอีกนิดเดียวเอง ผมต้องลงไปชั้นสีชมพูให้ได้ท่านผู้ชมพูดตรงๆเลย ผมต้องลงไปชั้นสีชมพูให้ได้ครับ
อัดคลิปอยู่ครับ
อ้าวผมตายครับโอ้โห ผมคิดว่าผมจะลงไปชั้นสีชมพูให้ได้ครับเนี่ย โดดเลยพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงนะครับโอ้
ผมตายแล้วครับ
โอ้เกือบไม่รอดนะครับเมื่อกี้ โอเคครับต้องเล่นแบบโปรหน่อยนะครับเพราะว่า
ผมตายอีกแล้วครับ
ตาเนี่ยครับไอ้ด่านสีชมพูนั่นแหละที่ผมเกลียด ครับโอ้ ผ่านได้ครับโอ้ ผ่านแล้วท่านผู้ชมด่านสีชมพู ไปครับและรูมาจะเล็กลงเรื่อยๆนะผู้ชมอันเนี้ยผมเกลียดมากเลย โอ้โหเดี๋ยวท่านผู้ชม นิดเดียวเดี๋ยวผมจะผ่านแล้วนะท่านผู้ชมเห็นปะ นิดเดียวเองแหละ มันทำชั่วผมมากครับแต่ละด่าน มาความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับเราก็ต้อง ลงไปเรื่อยๆครับ ลงไปเรื่อยๆครับลงไปเรื่อยๆ
โอ้เหลืออีกชั้นเดียวก็จะผ่านแล้วครับ
โอเคครับ สีชมพูผ่านแล้วครับ ก็เลิกกลัวแล้วครับสีชมพู โอ้โหนิดเดียวท่านผู้ชม นิดเดียวจริงๆมาครับไปต่อครับไปต่อ
แหลกครับแหลก
แหลกแบบมหันนะครับตอนนี้ไอตีแหลกแบบมหันนะครับ ตอนนี้ครับโดนลงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็
เกมกลับมาแล้วครับ จังหวะนี้เกมกลับมาแล้ว
ตอนนี้ครับตีก็เกมกลับมาแล้วครับเมื่อกี้ตีแหลกแบบมหันนะครับ ดาวสีชมพูมันดิ่งครับมันดิ่งแรงมากคือผมไม่ชอบตรงที่มันดิ่งแรงเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม แล้วศพผมก็แตกกระจายกลายเป็นผุยผง
ตัวผมก็แตกกระจายกลายเป็นผุยผง
ตีถ้าโดนรอบๆเนี่ยจะเป็นไรปะเจ็บปะ
ไม่รู้หรือลองดู
เจ็บไหมตีลองดูหน่อย
น่าจะเจ็บอ่ะ
น่าจะตายเลยแหละไม่ได้เจ็บเลยแหละน่าจะแบบปล่อยแบบ ไม่รู้โดน
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
สมมตินะฮะ
โดนไม่ตาย
เอาเหรอรอบๆโอเคพี่เจอวิธีโกงเกมแล้วท่านผู้ชมผมเจอวิธีโกงเกมแบบอีพิกแล้วครับโอ้โห
เปลี่ยนด่านอย่างกระทันหันครับจังหวะนี้
ใช่ก็กระโดดลงไปก็ไม่รอดนะครับ
ผมรอดครับผมรู้ตอนมันเปลี่ยนด่านแบบกระทันหันครับ
ขอบไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร แต่อย่าไปโดนเยอะมากเดี๋ยวมันตาย
โอเค
อันนี้คือเทปของหนู
โอเคครับก็ลงไปนะครับดูที่จะตายหรือเปล่า
ผมตายครับ
โอเคครับ
ตายครับ
โอเคครับลงไปเรื่อยๆโอ้ อันนี้ตายแน่ๆโอ้ไม่ตายท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชมไม่ตายได้ยังไง โอ้ท่านผู้ชมโดนหลอก โอ้อีกนิดเดียวจะถึง end zone แล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอีกนิดเดียวจะถึง end zone แล้วท่านผู้ชม
ผมตายแล้วครับ
ไอ้ด่านเปิดปิดเนี่ยพี่ผมเกลียดที่สุดเลยนะฮะมัน รู้สึกว่าโอเคครับทางสะดวก
รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นครับ
ใช่ครับมันเร็วนะฮะ
แล้วรู้สึกว่ามันจะตายง่ายขึ้นด้วย
ใช่ครับ โอ้โหทำไมผมต้องเหวี่ยงด้วยครับเนี่ย โอ้นึกว่าจะรอดซะแล้วครับ
ผมตายแล้วครับ
ตอนนี้มีคนถึง end zone แล้วนะโอ้ map ไม่โหลดชีวิต ไปครับก็ map ไม่โหลดอีก ท่านผู้ชม map ไม่โหลดอ่ะเมื่อกี้ครับโอ้อะไรอ่ะท่านผู้ชม map ไม่โหลด ต่อ map ไม่โหลดท่านผู้ชมชีวิตแล้วชีวิตรันทดแล้วตี ชีวิตรันทดแล้วว่า โดนลงไปเรื่อยๆนะครับ
ผมตาย
เดินลงไปเรื่อยๆฮะไอตีตายไปแล้วครับ แล้วผมก็ จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าครับ
ปิดคลิป
ดูนะครับจะรอดหรือเปล่าครับ จะรอดหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูนะ ผมจะถึง end zone ให้ได้นะครับคราวนี้เอาจริงแล้วครับเล่นเอาจริงจังแล้ว อ้าวตายท่านผู้ชม ไม่นะ ผมว่าปิดคลิปดีกว่าครับคงพยายามนะครับก็ตีมาตรงนี้มา ก็สำหรับใครชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดดุ้งติ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ